ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็มาพบกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ คะแนนพันห้ากว่าๆนะครับโอ้โหแล้วผมจะสู้ไหวไหมนี่ครับ ครับ เราต้องลองดูนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเวลาหมดนะครับ เล่นห้าแต้มนะครับโอเคไปครับ <coughs> ขึ้นสามเหลี่ยมนะครับก็ จะทิ้งร่มเรานะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับอยากจะทิ้งก็ให้ทิ้งนะครับ เราไปต้องเราเรื่อยเปื่อยนะครับ เป็นเสริมขึ้นไปครับ เล่นหมากก็ค่อนข้างจะไม่มีรูปมีร่างนะครับ จังหวะนี้นะครับ ไปครับ เข้ามาแล้วนะครับในตำแหน่งนี้นะครับก็ ไปครับ จะโดนสองโดนสามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ สีส้มเล่นกาลบาดนะครับ คะแนนพันห้ากว่าๆนะครับ ส่วนไก่เก้าฟ้าก็พันสามหน่อยๆนะครับ เพิ่ง กลับมาเล่นมาคอสได้ไม่นานนะครับ ก็ โปรดดูโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับก็ในการพากย์นะครับตลกขบขำขบขันนะครับมีมุกตลกบ้างไม่มีบ้างแต่อาจจะดกตลกเฟิดก็ได้นะครับ อ่าก็อย่าว่ากันนะครับ จังหวะนี้เราก็เริ่มเริ่มจะโดนบังคับแล้วนะครับ ต่อเลยครับ เราจะไปขึ้นฮอตนะครับ อ่าจังหวะนี้นะครับ ขอแนะนำให้เดินสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เดิน ตานี้นะครับ เพื่อทำการล่มนะครับ อ่าล่มนะครับ แล้วกินฟรีคืนอีกหนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งนี้เราน่าจะเป็นต่อ พันห้าแล้วนะครับ โอ้โหมีเกิดการฟุกอย่างแรงนะครับ กินครับ กินก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้เข้ากินนะครับ เข้ากินเราก็เอาไงดีครับ ยังไม่ให้ได้ไหมครับ ยังไม่ให้ได้ไหมครับ ยังไม่ให้นะครับ ไปไปครับ จะให้กันง่ายๆได้ไงครับ เดินตำแหน่งนี้มานะครับอ่าตำแหน่งนี้มาเราก็คงต้อง หลบนะครับ หลบครับ จะกินสองเราหรือเปล่าครับ เลือกที่จะเดินฮอตมาในตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ จะฆ่าฮอตเรานะครับ ไปครับฆ่าให้ฆ่าไปเลยครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบห้ายังเข้าฮอตได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็อาศัยพวกเยอะนะครับ มีพวกเยอะนิดนึงนะครับ อาศัยพวกเยอะไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะยอมแพ้นะครับ ในจังหวะนี้นะครับ เดินตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็คง บังคับนะครับ บังคับครับ บังคับให้ ให้เข้าให้หนีไป ที่ห้านะครับหรือว่าที่สองนะครับ อ่ามาในตำแหน่งนี้นะครับก็ กินคนละตัวนะครับ กินคนละตัวดีไหมนะครับ อ่ะกินคนละตัวครับแหมแบบนี้ง่ายๆนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ กินครับ อาศัยว่าตัวมากกว่านะครับอันนี้ก็อาจจะ สีอ่าสีขาวนะครับอาจจะต้องเส้นหนึ่งตัวนะครับ เดินให้กินนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อ เวลาก็จะหมดนะครับ หมากเข้ามันยอมแพ้นะครับ ให้เดินให้จบจบเกมนะครับก็ขอบคุณผู้เล่นนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเกมที่สองนะครับ เราไปเจอเกมที่สองนะครับ เอาขึ้นไปครับ เป็นหมากโม่ตัวนะครับ เดินครับ เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ หมากก็อาจจะไม่มีรูปทรงนะครับ ไม่ได้สวยงามนะครับ ตั้ง ห้าแต้มไม่รอเรานะครับ เอาไปครับ ขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นสามเหลี่ยมมาเต็มหน้าเลยนะครับ ก็ตั้งใจยิงนะครับยิงก็ต้องไปครับ อาจจะโดนยิงกักสองนะครับ ไม่กักนะครับ กินมาในตำแหน่งนี้นะครับ นี้แล้วก็ก็ก็เอาไงดีครับ ไปก่อนนะครับ ขึ้นตำแหน่งนี้มานะครับก็ ขึ้นไปครับ สิบเอ็ดมาสิบหกหรือเปล่าครับ คำตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็ เราก็จำเป็นนะครับ เข้าไปครับ <coughs> เดินตำแหน่งนี้ดีกว่านะครับ มันพอโดนค้ำหัวค้ำท้ายนะครับ เล่น ก็อาจจะลำบากใจพอสมควรนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้เก่งมากมายนะครับ อาจจะอธิบายแต้มไม่ได้ดีนะครับ ตำแหน่งนี้เราก็น่านะครับ น่าจะเข้ากินนะครับ เข้ากินนะครับ เข้ากินนะครับ เข้ากินก่อนนะครับ ก็มีทางเลือกที่สองทางคือ สิบหก มา ยี่สิบ อุดนะครับ เลือกที่จะอุดนะครับ อุดเราก็คงต้องไปต่อนะครับ ทางเลือกของหมากหงายนะครับ ก็มี สิบสี่ มา สิบเจ็ด นะครับ สิบหก ไป ยี่สิบ นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ทางเลือกนะครับ เลือกตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ เดินอะไรดีครับ เดินยี่สิบแปดได้ก่อนนะครับ เดินยี่สิบแปดโดนเส้นไหมครับ อาจจะโดนเส้นนะครับ แล้วก็เอาแบบเรียบๆนะครับ เดินยี่สิบหกดูครับ นะครับ เดินยี่สิบหกไปนะครับ ก็ตัวเลือกก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็มี สิบสี่ มา สิบเจ็ด นะครับ ยอมให้ยิงสองนะครับ เรียบง่ายนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อ่า วันนี้ก็เป็นหมากฮอตนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ